ส่วนที่ห้องประชุมพระนาราภิบาลชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสแห่งที่ 2 ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจังหวัดนราธิวาสโดยมีนายวีรพัฒน์บุญทริกนายกฤษณันท์กำไรรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนาย ปกครองสุวรรณดาราผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดนราธิวาสหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเครือข่ายป้องกันการทุจริตเข้าร่วมและร่วมกันแสดงพลังนะครับพร้อมแสดงออกสัญลักษณ์การต่อต้านการทุจริตพร้อมกันทั่วประเทศครับ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มอบประกาศนียบัตรให้หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสที่ผ่าน ITA ระดับผ่านดีเยี่ยมจำนวน 66 หน่วยงาน ระดับผ่านดีจำนวน 18 หน่วยงาน และระดับผ่าน 6 หน่วยงานค่ะ พร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรและเข็มแก่ผู้สมควรได้รับ และมีสิทธิประดับเข็มกิตติคุณของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชั้นที่ 3 ให้แก่นายอิรฝันบินนิเลาะปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งประธานโค้ชชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดนราธิวาสพร้อมกล่าวชื่นชมหน่วยงานที่ได้รับประกาศนียบัตรผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปี 2567 เพื่อเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นๆในจังหวัดนราธิวาสต่อไปค่ะ